สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ตรงสี่แยกสระขวัญนะครับ สระแก้วสระขวัญครับ ตอนนี้ เรากำลังเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าสู่ถนน 317 ครับสระแก้วจันทบุรีครับ ช่วงนี้มีงานก่อสร้างสองงาน2อย่างนะครับ ซึ่งสอดคล้องประสานกัน อย่างเหลือเชื่อเลยครับ หนึ่งก็คือการ ปรับปรุงนะครับถนนในรอบ 10 ปีนะครับของถนน 317 นะครับ จากเดิมนะครับ ซึ่งเป็นโครงการนำร่องเลยทีเดียว ตั้งแต่ช่วง 10 กว่ากิโลเมตรนะครับ เกือบ 20 นะครับ จากอำเภอเมืองสระแก้วไปจนถึงอำเภอเขาฉกรรจ์นะครับ ไปตามนี้นะครับ เดิมนะครับเป็นโอ้โหแบบ เกือบจะ2เลนสวนนะครับ คือทั้งมืดทั้งแคบนะครับ เดิมนะครับ 10 ปีที่แล้ว ก็มีการขยายก่อนใครเพื่อนเลยนะครับ ในช่วงของ 317 ที่อยู่ในพื้นที่ของสระแก้วนะครับ ไม่รวม 317 ที่อยู่ในพื้นที่จันทบุรีนะครับทางนู้นเขาทำมาก่อนแล้วนะครับ ช่วงอำเภอมะขามจนถึงโป่งน้ำร้อนนี่คือกว้างใหญ่ไพศาลมานานแล้วนะครับ ก่อนจากทางนี้นะครับ 10 ปีที่แล้วช่วงนี้จะเป็นนำร่องก่อนใครเพื่อนที่ขยายกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ แน่นอนว่านับมา 10 ปีเต็มๆนะครับ ถึงตอนนี้ก็ถึงเวลาชำรุดทรุดโทรมนะครับ ถนนก็ นะครับ <laughs> จริงๆมันควรจะใช้ได้นานกว่านี้นะ 40-50 ปีเหมือนสมัยก่อนไหม นะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ฝากไปกับสายลมนะครับ เอาเป็นว่า 10 ปีต้องมีการรีกันขึ้นมาใหม่นะครับผม นี่นะครับ reconstruction ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ก็น่าจะมีงบประมาณที่เยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็จะมีลักษณะว่า กว้างใหญ่มีหลายทางแถมยังมีทางคู่ขนานด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่ถ้า มองมาจากทางด้าน อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับ มุ่งหน้ามาทางนี้นะครับ ทางต้นสายนะครับถนนเขาทำมา เหมือนกับเป็นช่วงๆนะครับ เป็นช่วงๆทำเพื่อมาทะลุกัน น่าจะหลายบริษัทแบ่งกันนะครับ หลาย นะครับ บางช่วงก็เสร็จแล้วมีทางคู่ขนานด้วยนะครับ เป็นซูเปอร์ไฮเวย์เลยนะครับ โดยที่ ชาวบ้านชาวช่องก็ใช้สองข้างทางที่เป็นคู่ขนาน โดยที่ไม่ต้องเข้ามายุ่งกับทางหลักซึ่งเหมือนที่เราวิ่งอยู่ตอนนี้นะครับ นี่เรียกว่าทางที่เป็น main หลักนะครับ เมื่อโครงการเสร็จแล้วสองข้างนะครับ ข้างซ้าย ข้างรั้วเหล็กก็จะเป็นทางคู่ขนานด้วยนะครับ หวังว่าตลอดเส้นทางถึงเขาฉกรรจ์จะเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่าเราเห็นมาจาก ทางเขาฉกรรจ์มุ่งมาสระแก้ววิ่งสวนทางมาเป็นแบบนั้นนะครับ ตอนนี้ครับที่เสร็จแล้วนะครับ บางช่วง ได้แต่ภาวนาครับขอให้เป็นแบบนั้นครับ ถ้านึกไม่ออกนะครับ เพื่อนๆก็นึกถึงแถวพหลโยธินนะครับนวนครไปจนถึงรังสิตดอนเมืองจนถึงเข้าดินแดงนะครับ ก็จะมีทางคู่ขนานอยู่ข้างๆ โดยที่สามารถขับได้โดยไม่ต้องเข้ามาข้างในก็ได้นะครับ ถ้ารถไม่ติด ถ้าอยากนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับบางทีวิ่งสองข้างคู่ขนานเร็วกว่าเลนหลักตรงกลางซะอีกนะครับ อันนี้ กรณีศึกษาจากวิภาวดีรังสิตนะครับ ทั้งขาเข้าขาออกก็จะมี ทางคู่ขนานให้ใช้นะครับ พูดไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> จุดเริ่มต้นเมื่อสักครู่นะครับ แยกสระขวัญสี่แยกนะครับ ก็จะมีการก่อสร้างสะพานทางข้ามนะครับ จากเส้น 359 นะครับ เขาหินซ้อนสระแก้ววัฒนานครนะครับ เส้นนั้นนะครับ ก็ถ้ามาจากกรุงเทพจะไปอีสานนะครับ ในช่วงเทศกาลก็สามารถที่จะ ขึ้นสะพานไปเลยนะครับ ตอนนี้ มีเสร็จแล้วนะครับ โครงสร้างหลักนะครับ เหลือการเก็บงานนะครับ ก็ใส่อนัตสัญญาณต่างๆนะครับ ตีเส้นตีอะไรทาสีนะครับ ก็ขอให้เสร็จในเร็ววันนะครับ เพราะว่าสงกรานต์นี้รออยู่แล้วอีก 2 เดือนเท่านั้นเอง นะครับ ชาวอีสานชาวนักท่องเที่ยวต่างๆ จะได้ใช้ทางนี้นะครับ เลี่ยงเมืองแบบ เต็มภาคภูมินะครับ ไม่ใช่เลี่ยงเมืองแล้วมาติดไฟแดงแยกสระขวัญนะครับ คลิปต่อไปนะครับก็จะได้นำเสนอว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ การก่อสร้างนะครับ คลิปนี้ตัดเอาตรงที่เป็น 317 เอาเลยนะครับ จะได้ไม่เนื้อหาไม่ต้องยุ่งกันนะครับ เรื่องของสะพานแยกสระขวัญ 359 ค่อยว่ากันครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ